จะพูดถึงคลิป ที่เป็น เรื่องของอนาคต ที่คนไทยไปอยู่ นะ ไปอยู่ ได้ ได้ผ่าน สี่สิบ ล้านเสียงแล้ว เป็นกฎหมาย Supreme Law แล้ว แล้วก็มีทีม สิบ ทีม ที่เป็นขบวนกู้ชาติพระตักสอง ทำการรื้อล้างประเทศไทย ผ่านไปสองปีแล้ว อะไรจะเกิดขึ้นในปีที่สามก็จนปกครองประเทศเองนั่นเอง ช่วงสองปีนี้ยังปกครองตัวเองไม่ได้นะครับประชาชนยังปกครองไม่ได้จะให้ปกครองเลยบ้านเมืองเละเพราะฉะนั้นรู้เพราะทุกคนมีทุนสำรองคนละยี่สิบล้านบาท ท่านจะต้องเรียนรู้การปกครองประเทศเรียนรู้การใช้เงิน เพราะว่าท่านมีทุนยี่สิบล้านบาทจะใช้ยังไงทำยังไง เออแล้วเงินนั้นเป็นเงินไม่ใช่เงินแจกให้ท่านนะครับมันเป็นเงิน อ่าหนึ่งเป็นเงินชดเชย สอง เป็นเงินที่ทำดีลตกลงกับต่างประเทศ เป็นเงินภารกิจอ่ะมีเป็นเงินที่มีภารกิจนะ เพราะว่าท่านจะต้องมีทศภารกิจประชาธรรม มีสิบภารกิจที่ท่านจะต้องไป กระทำนะ ไปกระทำให้เกิดความเป็นธรรมต่อชาติบ้านเมืองและตัวท่านเอง นะเพราะฉะนั้นทศภารกิจประชาธรรมเนี่ย มันมันมีหน้าที่แล้วท่านมีค่าตัวค่าตัวนั้นแปลงมาเป็นเงินแล้วก็ ไปทำ โดยเราจะแบ่งเงินออกเป็น สองส่วนส่วนหนึ่งเพื่อเพื่อประเทศไงก็เรียกว่าเพื่อรัฐ อีกส่วนหนึ่งเพื่อตัวท่าน สมมติว่า สิบล้านเนี่ยไอ้ยี่สิบล้านเนี่ยสิบล้านจะอยู่ในประเทศอีกสิบล้านอยู่ต่างประเทศ เฉพาะสิบล้านอยู่ในประเทศเนี่ย แบ่งเป็นของรัฐ ห้าล้านของของตัวท่านนะห้าล้านเป็นอย่างนี้นะเข้าใจนะเห็นภาพนะ อ่าเฉพาะอยู่ในประเทศเนี่ยจะแบ่งเป็นสองส่วนคือรัฐห้าล้าน ของตัวท่าน ห้าล้าน ไอ้ของรัฐห้าล้านเนี่ยรัฐก็ เป็นภาคบังคับบังคับให้ท่านต้องไปเป็นเจ้าของกิจการ สี่หรือห้าอุตสาหกรรม หนึ่งเป็นเจ้าของกิจการ การผลิตอุตสาหกรรมการผลิตสองเป็นเจ้าของกิจการอุตสาหกรรมการเกษตรเป็นเจ้าของกิจการอุตสาหกรรมการบริการ เป็นเจ้าของกิจการอุตสาหกรรมการแก้ไขสิ่งแวดล้อมโลกอ่าอย่างเงี้ยนะ อ่าเมื่อท่านเป็นเจ้าของกิจการแล้วท่านก็จะมีรายได้มีเงินเข้ามาเรื่อยๆ เนื่องจากเป็นทุกคนเป็นมนุษย์ทองคำวินัยต้องซื้อต้องใช้ทั้งสี่ทั้งห้าอุตสาหกรรมเนี่ยต้องใช้ ทุกคนต้องมีอยู่ในวินัยต้องซื้อต้องเพราะฉะนั้นดังนั้นท่านจะได้กำไรไปเรื่อยๆเออ ส่วนอีกห้าล้านน่าจะเป็นส่วนตัวของท่าน ที่ที่รัฐกำหนด นะในห้าล้านกำหนดโดยแบ่งเป็น สามโดยแบ่งเป็นล้านห้านี่เพื่อบ้านเพื่อบ้านนะฮะ อ่าส่วนอีก ห้าแสน ห้าแสนเพื่อยานยนต์ประจำตัว อีกห้าแสนเพื่อสิ่งอำนวยความสะดวกหุ่นยนต์ humanoid robot อะไรเงี้ย อำนวยความสะดวกภายในบ้าน นะ อีกห้าแสนเป็นเพื่อพลังงาน พลังงานไฟฟ้าน้ำประปาอะไรเงี้ยนะ ก็เป็นสามล้านแล้วใช่ไหม ทีนี้เหลือสองล้านใช่ไหมไอ้สองล้านเนี่ย ล้านหนึ่งอ่ะสำหรับไปจ่ายหนี้ครัวเรือนซึ่งประเทศไทยมีหนี้ครัวเรือนสูง นะ ถัวเฉลี่ยคิดว่าคนละ หนึ่งแสนหรือสองแสนทุกคนต้องไปจ่ายหนี้หนึ่งแสนแสนก็จะเหลือแปดแสนเนี่ยไอ้แปดแสนนั่นคือคำสั่งซื้อสินค้าโดยซื้อไปยังสี่หรือห้าอุตสาหกรรมนั้นนะโดยจ่ายเงินล่วงหน้าโดยที่สี่สี่และห้าอุตสาหกรรมไม่ต้องไปกู้บงกู้แบงค์เลย ไม่มีบงมือแบงค์มายึด ที่ดงที่ดินใครไม่มี นะเป็นอย่างนี้จ่ายล่วงหน้าเขาก็ผลิตตาม ตามคิวไม่มีการลัดคิวถ้าลัดคิวเมื่อไหร่ถือเป็นความไม่มั่นคงของรัฐเพราะทำให้เกิดเงินเฟ้อ อ่าเพราะฉะนั้น ทุกคนจะได้ตามคิวไม่มีการแย่งไม่มีการมาประกาศขาย นอกนอกเส้นทางนะคือสินค้านี้จะขายเฉพาะตรงนี้ถ้านอกเมื่อไหร่เป็นความไม่มั่นคงของรัฐเพราะขายข้างนอกมันแพงกว่าหรือไม่ก็ถูกกว่า มันทำให้ระบบเป็นเสียถือเป็นความไม่มั่นคงของรัฐนะ อ่าเพราะรัฐนี่เป็นรัฐสมมาตรมันจะต้องลงตัวหมด อ่าเป็นอย่างนี้นะฮะ อันเนี้ยฉายภาพไปเห็นเนี่ยถ้าเห็นแล้วว่าเอ้ย อยู่ๆก็ได้เงิน สร้างบ้านล้านห้าเอออยู่ๆก็มีค่ายานยนต์ประจำตัวหรือโดรนประจำตัวคนละห้าแสนอย่างเงี้ยนะ วันนี้มาถ่ายที่ถนนอยากให้เห็นว่า ยานยนต์ประจำตัวเป็นอย่างไรต่อไปไม่ต้องขี่มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์จะไม่มีแล้วนะเนี่ยมอเตอร์ไซค์อย่างที่เห็นเนี่ย นี่ มอเตอร์ไซค์จะไม่มีไม่ขี่กันละ แล้วรถเก๋งก็จะไม่มีเอองงไหมเนี่ย คือจะมีรถมาแทนมอเตอร์ไซค์ จะมีรถมอเตอร์ไซค์มีตัวถังหุ้มเรียบร้อย คือคือมอเตอร์ไซค์จะให้มีวิ่งก็จะบอก มีวิ่ง ไอ้พวก สามร้อยขึ้นไปอ่ะคือมอเตอร์ไซค์เล็กๆก็ไม่มี ห้าสิบซีซีอย่างเงี้ยไม่มี ที่นี่จะมียานยนต์ประจำตัวประจำตัวนะ ตั้งแต่ วีลแชร์ขนาดเล็กอ่ะพูดง่ายตั้งแต่วีลแชร์ขนาดเล็กเนี่ยทุกคนจะมีประจำตัว อ่าสมมติบ้านหนึ่งมีห้าสมาชิกห้าคนเนี่ย คุณก็เอาวีลแชร์คันหนึ่งใหญ่วีลแชร์ขึ้นมาหน่อยหนึ่งใหญ่ขึ้นมาอีกมันจะมีรถเป็นไซส์เป็นใหญ่โตไปเรื่อยจนกระทั่งไปถึงระดับลัมโบกินี่อ่ะเออเป็นอย่างนั้นแต่ไปคนเดียวนะ เพราะรถเชื่อมันอยู่แล้วรถประจำตัวคือทุกคน ต้องมีรถยนต์ประจำตัวเขาจะเข้าใจเขาว่าต้องไหม ทุกคนต้องมีรถประจำตัว โดยรัฐสนับสนุน ให้มี นะต้องมีนะทุกคนต้องมีรัฐสนับสนุนให้มีเออไม่ต้องมาขี่อย่างนี้ตากแดดตากฝนอย่างนี้ พอที่นี่จะออกผมออกแบบให้เป็นตัวถังหมดเรียบร้อยแล้วผมเป็นคนออกแบบเองฮะรถยนต์ยานยนต์ทั้งหลาย แล้วก็ เส้นทางจราจรก็ไม่เป็นจะเป็นเส้นทางทางไหลนิรันดร์หมด คือคือคือจะมีเส้นทางไหลนิรันดร์ให้ในแต่ละเมือง อย่างกรุงเทพเนี่ยทำทางไหลนิรันดร์เส้นทางไหนประกาศเป็นทางไหลนิรันดร์จะไม่มีไฟแดง ไม่มีไฟแดงยกเลิกไฟแดงหมด นะไฟแดงจะไปอยู่ในซอย ส่วนมากนะ ส่วนถนนใหญ่ก็จะมีบ้างบางเลนที่มันแก้ยากลำบากเพราะว่ามันมีรถไฟฟ้าขึ้นมาเกะกะ ซึ่งทางไหลนิรันดร์ผมคิดมันตั้งแต่ ยังไม่สร้างรถไฟฟ้าเลยยังไม่สร้าง บี ที เอส เลย ผมคิดทางไหลนิรันดร์ไว้เรียบร้อยแล้วแต่ไม่ได้ไปโชว์ไปบอกใคร นะแต่ออกแบบไว้เรียบร้อยหมดแล้วไอ้ที่ไปไปไปบอกใครไม่ไปพบรัฐบาลไหนเพราะว่า เรารังเกียจรัฐบาลอ่ะผมรังเกียจรัฐบาล นะ รังเกียจมันอ่ะไม่ ผมเนี่ยใช้คำว่ารังเกียจรัฐพวกรัฐบาลได้เลยนะรังเกียจเลยนะ เออแล้วใครที่เคยเป็นรัฐบาลไปแล้วที่นี่ห้ามห้ามเข้ามา ห้ามเข้ามารับงานที่นี่ที่นี่ไม่รับ หมายว่าเคยเป็นรัฐบาลไปแล้วเคยอยู่ฝ่ายรัฐบาลไปแล้วเนี่ย เคยทำงานให้กับรัฐบาลไม่ต้องมา ไม่ต้องมาบอกว่าผมเก่งอย่างนั้นเก่งงี้เคยทำมาแล้วไม่ต้องคุณไม่ต้องมาโชว์ครับ ที่นี่ผมจะบอกให้ประเทศไทยเนี่ยคนเก่งคนฉลาดมีเยอะ ถ้าคุณมากลับมาอีกครั้งเมื่อไหร่นะคุณจะกลายเป็นคนมาลัดคิวอ่ะ เขาต่อคิวแล้วคุณมาลัดคิวแย่งไอ้คนที่เก่งฉลาดมันรอคิวเยอะมันมีตั้งเยอะประเทศไทย ใครที่ผ่านไปแล้วผ่านไปเลยคุณไม่ต้องมาอีก จบใครที่เคยเป็นรัฐบาลไปแล้วเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้พวกนักการเมืองหน้าเก่าๆจะไม่มี คุณอย่ามาอีกนะนักการเมืองเก่า ประชาชนจะประชาชนเข้าชื่อบอกเลยไอ้นี่นักการเมืองเก่า อย่ามาต่อให้คุณเก่งยังไงนะเราก็ไม่ได้ใช้ของคุณนะที่นี่มีระบบระบอบของตัวเองใหม่ มีมาตรฐานใหม่มีรูปแบบใหม่ แล้วท่านไม่ต้องโผล่หน้ามาไม่ต้องโผล่หน้ามาจำไว้นะพวกที่เป็นรัฐบาลหน้าเก่าๆทั้งหลาย ห้ามมา อ่า ใครที่ไม่เคยเป็นรัฐบาลมาได้อย่างนี้นะฮะ อาพูดถึงยานยนต์ไปแล้วนะ แล้วก็จะมีโดรนประจำตัวด้วยแล้วโดรนจะอนุญาตให้วิ่งบินได้เฉพาะ พวกคลองใหญ่ๆหรือแม่น้ำอย่างเช่นเจ้าพระยาอย่างเงี้ย มีเส้นทางให้บินเฉพาะเจ้าแม่น้ำใหญ่ๆหรือคลองใหญ่ๆนะอย่างนี้หรือถ้าจะเป็นเส้นทาง บนบกก็จะกำหนดเส้นทางให้ให้วิ่งเฉพาะที่มันไม่รบกวนชาวบ้านเพราะโดรนเสียงมันดัง ไม่รบกวนชาวบ้านนะเป็นแบบนี้นะ อันนี้คือ ให้มียานยนต์ประจำตัวโดรนประจำตัวนะ เป็นแบบนี้นะฮะแล้วก็ หุ่นยนต์ humanoid robot มีทุกบ้านทุกบ้านต้องมี แล้วเครื่องอำนวยความสะดวกความบันเทิงทุกบ้านต้องมีมันอยู่ในนี้หมด นะเป็นอย่างนี้นะ แล้วบ้านทุกหลังต้องไปปรับปรุงใหม่หมดอย่างเช่นบ้านอย่างเงี้ย อ่าคืองานของผมเนี่ยมันต้องสร้างเมืองใหม่ถึงสี่สิบเมืองนะ สร้างจังหวัดอ่ะจังหวัดสี่สิบจังหวัดอ่ะ ก็คือสร้างจังหวัดคู่แฝดอ่ะ จังหวัดใหญ่ๆอ่ะจะจะมีจังหวัดคู่แฝดเกิดขึ้น อ่าห่างจากสักห้ากิโลหรือสิบกิโลอ่ะแล้วมีทางด่วนให้สำหรับวิ่งไปกลับ สมมติคุณอยากจะกลับมาเมืองเก่าใช่ไหม คุณวิ่งแค่ ห้านาทีไม่เกินสิบนาทีหรอกคุณก็เข้าเมืองเก่าแล้วคุณจะไปเมืองใหม่คุณก็วิ่งแค่ห้านาทีสิบนาทีมันแป๊บเดียวนั่นเองแต่มันอยู่ห่างกันประมาณห้าหรือสิบกิโล นึกออกไหมเออนั่นแหละ เพราะฉะนั้น จะเกิดเมืองใหม่ขึ้นและเมืองใหม่รับสมัครพลเมืองไปอยู่ดังนั้นคนที่อยู่ในเมืองแออัดจะออกไปอยู่เมืองใหม่เช่นกทมเนี่ยคนจะหายไป น่าจะหนึ่งในสามนะหายไปนะไปอยู่เมืองใหม่ จังหวัดใหญ่ๆเหมือนกันทุกคนจะสมัครไปอยู่เมืองใหม่ทีนี้ใครที่อยู่เมืองเก่าเนี่ย ก็จะได้รับการปรับปรุงเนี่ยรีโนเวทบ้านเช่นบ้านซอมซ่อบ้านไม้ต่างจังหวัดมีเยอะชนบทก็จะได้สร้างเป็นตึกกันขึ้นมาสามชั้นเลย ส่วนบ้านเก่าๆบ้าน อย่างเงี้ยสมมติอยู่ในเมืองแออัดอย่างเงี้ย เล็กๆท่านก็สมัครไปอยู่เมืองใหม่ ท่านก็ปล่อย คนที่อยู่เขา อาจจะซื้อสองสองห้องติดกันก็ได้แล้วก็สร้างอันนี้เป็นสองชั้นนะคุณทำเป็นสามชั้นไปเลย คุณก็ยุบหมดเลยแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่ได้เลย เพราะทุกคนมีเงินที่ที่จะปรับปรุงบ้านอยู่แล้วไงพอปรับปรุงบ้านบ้านก็จะมีมูลค่าขึ้น มีมูลค่าขึ้นนะฮะเป็นแบบนั้นนะครับ เอาละมันก็จะเป็นสินทรัพย์ที่มาค้ำไอ้เงินที่ใส่เข้าไปนั่นเอง อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องทำเพราะฉะนั้นนึกถึงภาพเลยครับ ทั้งบ้านทั้งเมืองเนี่ยโอ้โหสร้างเมืองใหม่กันประเทศไทยสร้างถึงสี่สิบเมืองประเทศชาติสมาชิกอีกสมมติเรามีสี่สิบประเทศ แต่ละประเทศสร้างสักสิบห้าเมืองอ่ะสี่สิบประเทศก็หกสิบ หกร้อยเมืองอ่ะหกร้อยเมือง เออหกร้อยเมืองรวมประเทศไทยอีกสี่สิบหกร้อยสี่สิบเมือง สร้างพร้อมกันทั่ว ทั่วโลกพร้อมกันสี่ร้อยหกร้อยเมืองอ่ะ มันจะฉุดเศรษฐกิจโลก กระแสเงินโลกเดินเลย เพราะการสร้างเมืองมันบริโภคทุกอย่างอุตสาหกรรมทุกอย่างเกิดการจ้างงานหมด นะเพราะมันบริโภคทุกอย่างเลยดังนั้นการจ้างงานจะเกิดขึ้นเงินสะพัดหมุน จี ดี พี สองหลักตลอดระยะเวลาสิบปีที่สร้างเมือง นี่นี่คือ สินค้าส่งออกของประเทศไทยที่แจ้งให้คนไทยทราบนะ สินค้าส่งออกประเทศไทยประเทศไทยจะไปทำสินค้าที่จริงผลิตไม่ได้หรอกครับท่านสู้เขาไม่ได้ ท่านต้องส่งคนไทยฮะต้องเพราะฉะนั้นต้องอัปเดตคนไทยเป็นคนเป็น Sodabaan_Tippatai อ่าเป็นคนไทยจริงๆนั่นเองนะเพื่อไปสร้างเมืองประเทศต่างๆนั่นเอง ไปสร้างเมืองนะประเทศต่างก็สร้างสิบกว่าเมืองเนี่ย นะคนไทยเป็นคนไปสร้างเข้าใจไหมเออ เอาเงินก็เงินของคนไทยนี่แหละไปลงทุนแล้วก็รับสมัครพนักงานของประชาชนประเทศนั้น ทั้งเข้าโรงงานเพราะเราก็ไปลงทุนในโรงงานเขาเหมือนกันทั้งสี่ห้าอุตสาหกรรมคนไทยไปลงทุนหมดแล้วก็พนักงานก็อยู่ในระบบเราก็ใช้สกุลเงินบาทเหมือนกันเป็นอย่างนี้ แล้วประเทศต่างๆทำไมจะ say yes เดี๋ยวผมอธิบายอีกทีว่าทำไมเขาจึง say yes รัฐบาลเขาต้อง say yes ประชาชนก็ say yes ดังนั้นโอกาสเกิด โอกาสเกิดตามที่ผมอธิบายเนี่ยมันจะง่าย ระบบระบอบใหม่ประเทศไทยจะเป็นชาติมหาอำนาจก็ตรงนี้แหละมีชาติสมาชิกใช้ระบบระบอบของประเทศไทยเป็นแบบนี้ ท่านจะเห็นแล้วว่าทุกคนจะมียานยนต์ประจำตัว นะฮะ ไม่มีรถแท็กซี่ไม่มี รถเมล์ไม่มีไม่มีสองแถว ทุกคนมียานยนต์ประจำตัวหมด เป็นรถเล็กๆรถยนต์ประจำตัวนะ รถเก๋งเนี่ยจะไม่ใช้กัน คือทุกคนมียานยนต์ประจำตัวจะจะท่านจะ ท่านจะซื้อรถเก๋งมาให้ใครนั่งซ้ายนั่งข้างหลังบรรทุกใครมันไม่มี ทุกคนมียานยนต์ประจำตัวไม่มาพึ่งพาอาศัยรถท่าน ท่านก็ไม่ต้องไปแบกรับผิดชอบชีวิตใครมานั่งในรถ ไม่ต้องทุกคนไปเป็นส่วนตัวหมดเพราะทุกคนมียานยนต์ประจำตัวคุยกันก็เปิดหน้าจอคุยกันเห็นได้เลยละไม่ต้องไม่จำเป็นต้องมานั่งคุยด้วยกันเนี่ย แต่ถ้าเมื่อใดที่ท่านอยากจะนั่งคุยกันอยากเห็นตัวตนตัวจริงท่านใช้โทรเรียก โทรปุ๊บท่านจะเอารถ เอส ยู วี ก็ได้ นี่ เอส ยู วี ไหมเนี่ยรถตู้ก็ได้นะ อ่านั่งไปนั่งคุยกันไปเนี่ยก็ได้โทรปุ๊บสิบห้านาทีรถมาละ ไม่ต้องไปซื้อเลยท่านไปซื้อทำไม เอส ยู วี ซื้อต้องเสียเงินเป็นล้านเสียค่าประกงประกันเสียค่าดูแลรักษาซ่อมบำรุงอีกเออขายก็ราคาตก ท่านจะไปซื้อทำไมคนยังไม่ซื้อรถ เอส ยู วี คนยังไม่ซื้อรถเก๋งทุกคนมีรถยนต์ประจำตัวมันจะเป็นมันจะเปลี่ยนโลกโลกเปลี่ยนใหม่ แต่ถ้าท่านยังคิดจะใช้อยู่ก็ก็ไม่ได้ห้ามนะ ท่านจะใช้ก็ไม่ได้ห้ามนะเออ ไม่ได้ห้ามนะรถเก๋งท่านจะอยากใช้ก็ใช้รถ เอส ยู วี ท่านอยากใช้ก็ใช้ไม่ได้ห้าม นะแต่คนจะเริ่มมี concept แนวคิดใหม่ ซื้อรถตู้ดีกว่าได้ประโยชน์เนี่ยอย่างเช่นจะไปเป็นกลุ่มมีหน้าตาเห็นพวกพวก ก็ซื้อรถตู้ เออ นึกออกไหม หรือไปพักผ่อนต่างจังหวัดรถตู้แต่ท่านไม่ต้องซื้อใช้เช่า เพราะนานๆท่านไปทีไม่จำเป็นต้องซื้อไปติดทรัพย์ ท่านจะมีรถประจำตัว เวลาเกิดอยากจะไปเที่ยวไปอะไรเนี่ยใช้โทรเอาโทรเรียกได้รถไม่ต้องไปดูแลรถ แต่ถ้าท่านอยากจะซื้อเป็นรถบ้านก็ไม่ว่าอะไรเข้าใจไหมไม่ว่าอะไร แต่แต่สิ่งที่สิ่งที่มาใหม่ก็คือ ทุกคนมียานยนต์ประจำตัวเข้าใจไหม โดยรัฐสนับสนุนแล้วรถยานยนต์ประจำตัวมีอายุสิบปี แล้วรถรถยานยนต์ประจำตัวนี่เป็น format ใหม่ของประเทศไทย ประเทศไทยไม่ต้องไปคิดสร้างรถแห่งชาติยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้เหมือนโปรตอนซาก้าไม่ต้อง ที่นี่ห้ามห้ามคิดรถแห่งชาติแต่ต้องคิดรถ format แห่งชาติก็คือรถประจำตัวเนี่ยคือ format ใหม่ เป็นรถที่ทุกคนต้องมี เป็นรถประจำตัวแล้วรถมันกว้างเพียงแค่เมตรสิบ เมตรเก้าสิบมันจะมีสามไซส์เก้าสิบหนึ่งเมตรแล้วก็เมตรสิบกันนั่นเองรถประจำตัวนะ ทุกคนมี แล้วบ้านแต่ละหลังก็จะมีหลายแบบเอาไว้หมุนเวียนกันใช้ ทุกคนซื้อมาไว้ในบ้านนะนะ แต่ที่นี่บ้านแต่ละหลังมัน รถเก๋งคันเดียวก็เต็มแล้วแต่ถ้าเกิดเป็นรถประจำตัวได้สองคันเพราะรถมันเล็กอะมันเสียบเข้าไปได้สองคันเลย เออถ้าท่านยังอยู่ที่เดิมนะ แต่อย่างนี้ต้องรื้อละต้องต้องรื้อทำเป็นใหม่ ทำเป็นสามชั้นไปเลย หรือไม่ก็ อีกคนนึงก็ออกไปไปอยู่เมืองใหม่ ก็จะเหลือว่างว่างก็ปล่อยคนข้างบ้านข้างบ้านก็ได้สองหลังติดกันเลยคือหลังใหญ่เลยเอออย่างนี้ก็ได้เห็นไหมฮะมันก็ปรับ ปรับปรุง renovate กันใหม่คนคนอยู่ที่เดิมก็อยู่ได้คนออกไปก็ออกไปไปอยู่เมืองใหม่ไปเริ่มชีวิตใหม่เลยแบบนี้ไปอยู่เมืองใหม่ก็จะได้บ้านพร้อมที่ดินใหญ่กว่าที่เดิมใหญ่กว่าที่นี้อีก เป็นอย่างนี้นะอ่าละ อ๋ออีกอันหนึ่งทุกคนต้องหมุนเวียนเมืองละสี่สไตล์ ไปอยู่เมืองสี่สไตล์เนี่ยหมุนเวียนกันเมืองละสี่ปี แล้วเมืองสี่สไตล์เนี่ยจะเป็นเมือง slow life สองเมืองเมืองไฮเทคสองเมือง ไอ้ slow life เนี่ยเป็นเมือง มีสองแบบแบบกรุงศรีอยุธยากับเมืองกึ่งพุทธกาล สมัยกรุงศรีอยุธยาท่านไปเนี่ยท่านต้องถอดเสื้อผ้าออกหมดเลยนะ ก็กางเกงในชุดชั้นในถอดออกหมดเลยไปล่อนจ้อนเลย ไปแล้วก็ใส่ชุดใหม่ของเขาที่นั่นแล้วเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ใน เมืองกรุงศรีอยุธยา เอาเมื่อกี้ผมบอกห้าล้านเนี่ย สามล้านได้แจ้งไปแล้วสี่ล้านก็ได้แจ้งไปแล้วทุกคนไปจ่ายหนี้ครัวเรือนหมดทีนี้มันเหลืออยู่หนึ่งล้านใช่ไหมล้านที่ห้าไอ้ล้านที่ห้าเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสี่ สี่ส่วนก็คือส่วนละสองแสนห้าสองแสนห้านี่ไปไปไปประจำอยู่เมืองสี่ เมืองสี่สไตล์นี่เอง ถ้าท่านไปกรุงศรีอยุธยาเกิดจับฉลากได้ไปเมืองกรุงศรีอยุธยา ท่านก็จะมีเงินทุนสำรองอยู่สองแสนห้า เขาไปแปลงเป็นเงินของกรุงศรีอยุธยา เขาไปทำมาหากินที่นั่นน่ะ ทำมาหากินเสร็จแล้วได้เงินเท่าไหร่พอครบสี่ปีท่านไม่ต้องเอาออกหรอกท่านก็ไว้ที่นั่นเพราะต้องย้ายไปอีกเมืองใช่ไหมสมมติไปเมืองกึ่งพุทธกาลที่นั่นก็มีสองแสนห้ารออยู่แล้วท่านก็ไปสานต่อต่อหน้าให้เมืองกรุงศรีอยุธยาก็ไว้งั้นน่ะไม่มีความจำเป็นต้องใช้อยู่ที่นี่ก็มีใช้อยู่แล้ว พอหมุนเวียนยี่สองรอบแล้วท่านจึงรวบรวมทีเดียว เป็นเงินของท่าน เมื่ออายุสี่ห้าแล้วรวบรวมได้เลยรวบรวมสิบท่านไปอยู่เมืองไหนก็ได้เลือกอยู่เลย แต่ช่วงหมุนเวียนไม่ต้องไปไม่ต้องไป ทำกำไรได้เท่าไหร่ก็เก็บทิ้งไว้ที่นั่นพอไปเมืองใหม่มันก็มีอยู่แล้ว ไม่ต้องไม่ต้องไป เออนี่นี่นี่คือวิถีชีวิตใหม่ ทุกคนต้องไปปรับตัวใหม่เรียนรู้ใหม่ในเมืองใหม่หมดเลย กฎเกณฑ์ใหม่กติกาใหม่หมดเลย มาเรียนรู้กันใหม่ปรับตัวใหม่แล้วทุกคนจะมีหน้าที่อยู่สี่หน้าที่หนึ่งแต่ละเดือนนะ อาทิตย์แรกของเดือนอ่ะ อาทิตย์แรกของเดือนท่านจะทำหน้าที่เป็นประมุขฝ่ายปกครองให้มติตำบลมติจังหวัดมติประเทศและนโยบายต่างประเทศอาทิตย์ที่สองท่านเป็นนักธุรกิจ ท่านเป็นนักธุรกิจท่านไปดูแลสี่สี่อุตสาหกรรมอ่ะสี่ห้าอุตสาหกรรมนั่นแหละเออ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ อาทิตย์ที่สามท่านเป็นเจ้าของกิจการก็แล้วท่านอยากจะทำอะไรงานอดิเรกชอบอะไรท่านก็ไปทำมันนั้นเลยลงทุนทำเลย ถ้าท่านไม่ทำก็อยู่เฉย อาทิตย์ที่สี่ท่านต้องเป็นแรงงาน ต้องเป็นแรงงานเพราะแรงงานมันขาดเพราะทุกคนเป็นคนรวยหมดเลยมันไม่มีแรงงานดังนั้นทุกคนต้องสละ ที่ได้กำหนดแล้วนะ ทุกคนต้องสละทุกคนต้องรู้จาก กฎเกณฑ์สัจธรรมก็คือสูงสุดคืนสู่สามัญสูงสุดคืนสู่สามัญทุกเดือนท่านจะสูงสุดคือเป็นประมุขฝ่ายปกครอง คืนสู่สามัญก็ อาทิตย์ที่สี่ท่านจะเป็นคนแรงงาน แต่ท่านไม่อยากเป็นแรงงานท่านก็จ่ายเป็นค่าจ้างแตกต่างด้าวหรือไม่ก็จ้างหุ่นยนต์ robotic robotic ทำไปแทน เป็นอย่างนี้อ่าถ้าท่านไม่จ้าง ซึ่งคืออยากให้ท่านผ่านเป็นแรงงาน มากท่านก็มางานอาทิตย์ต่อไปคน ของกิจการนี้ก็ไปเป็นแรงงานท่านมาเป็นลูกจ้างท่าน สลับกันนึกออกไหม เออท่านเป็นเจ้าของกิจการ ต่อไปอาทิตย์หน้าไอ้แกเนี่ยฉันมาเป็นลูกน้องแกต่อไปแกมาเป็นลูกน้องฉันนะก็สลับ เวียน เหมือนลงแขกอ่ะเหมือนลงแขก นะมันหมุนเวียนกันของหมู่บ้านนั้นลงแขกให้หมู่บ้านนั้นเกี่ยว แนวเดียวกันอันเดียวกันนี่แหละครับเพราะว่าเราเพราะทุกคนรวยหมดเป็นรวยพื้นฐานนะมันไม่มีแรงงานจำเป็นที่จะต้องเป็นมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วมันมันมีการฝึก ฝึกนิสัยท่านให้เป็นสูงสุดคือสู่สามัญ ท่านจะได้ไม่ติดภาพ เย่อหยิ่งเย่อหยิ่งแหมฉันมีเงินแล้วรวยไม่ใช่ ทุกคนต้อง เป็นปกติ นี่คือมาตรฐานปกตินะเป็นแรงงานก็เป็นมาตรฐานปกติ ไม่ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าเป็นแรงงานแล้วถูกดูถูกดูแคลนลดเกรดเป็นคนต่ำต้อยอะไรโอ้คิดแบบนั้น คิดให้มันลกสมองทำไม นี่มันเป็นระบบของมันมันเป็นระบบพึ่งพาอยู่ด้วยตัวเองมันก็ต้องมีแรงงานอ่ะในเมื่อแรงงานขาด เราก็ต้องแปลงตัวเองเป็นแรงงานรับจ้างได้ก็จ้างไป เข้าใจไหม เอาละเนี่ยละวิถีชีวิต ยุคใหม่จะเป็นแบบนี้แนวนี้ ฉายภาพไปเห็นแบบนี้ นะที่เหลือก็ ไปคุยไปลงรายรายละเอียดกันทีว่าแต่ละอย่างนั้นต้องทำอะไรมีอะไร นะจะมีรายละเอียดให้อีกทีเอาคลิปนี้เอาเพียงเท่านี้นะครับผมแอด Sodabaan_Tippatai นักอนาคตศาสตร์ยินดีต้อนรับท่านสวัสดีครับ